เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายวิดีโอไปแป๊บหนึ่งพี่
ครับ
มันคืออะไรพี่ไอ้เครื่อง เครื่องดูดความชื้นเหรอ
เครื่อง ใช่กำจัดความชื้น เนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่น้ำ
ใช่มันจะดูดแล้วมันจะกลายเป็นน้ำแล้วน้ำไปทิ้ง
คือดูดความชื้นในห้อง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็กลั่นมาเป็นน้ำอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วน้ำไปทิ้ง
เออใช่ครับ
ไอ้แล้วเครื่องเนี้ยซื้อมาไงเนี่ย
อันนี้พี่ไม่รู้ของของ
เออ
มีอยู่แล้วไงของเก่า
น้ำมันเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมถ่ายไปให้ทางทางที่ตึกดูนะ
ครับ
โหน้ำเต็ม
ครับ
คือเราต้องทิ้งบ่อยๆ
ใช่ถ้ายิ่งชื้นมากก็แป๊บเดียวก็เต็ม
อันนี้นี่อันอย่างเงี้ยกี่เดือนอ่ะพี่ อย่างเงี้ย
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเต็มแล้ว
ครับไม่ถึงวันก็เต็ม
มันชื้นขนาดนั้นเลยเหรอห้องใต้ดิน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
นั่นแหละพี่ต้องค่อยเอาไปทิ้งนะถ้าพอเต็มแล้วเดี๋ยวไฟนี่ก็แดง
เออ
แดงเสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วมาใส่ใหม่
อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองถามที่ตึกกันเนาะ
ครับ
คือยังไงอะพี่อยากได้แบบเครื่องที่มัน
ครับ ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูดความชื้นได้มากๆหน่อยอะไรเงี้ย
มากๆหน่อย
ครับ
อันนี้ไม่ถึงเดือนก็เต็มแล้ว
ใช่ไม่ไม่ถึงวัน
นี่ ฮะ นี่มัน
ไม่ถึงวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดนี้เลยนะ
เออ
เนี่ยนะน้ำลอยๆ เห็นลูกลอยอยู่เงี้ย
ใช่ครับไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำ
เต็ม
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องดูดเนี่ย มันจะเป็นไงพี่
คือชื้นขึ้นในห้องนี้ก็เชื้อราก็ขึ้น
อุปกรณ์ เออ
กับรา
อุปกรณ์ก็ชื้นหมด
อย่างอย่างเข็มอย่างเข็มขัดหนังเราอย่างเงี้ย
เออ
จะเหม็นเลย ครับมีกลิ่นขึ้นเลยครับ
โอ้ โอ้โห นี่ห้องบริเวณนี้เนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะลองคุยกับทาง โอ เอ เนาะ
ครับ
ที่ตึกว่าจะหาวิธีทำไงได้บ้าง
ใช่ทำได้ไหม
อืม
ตรงที่นอนอะไรก็ขึ้นหมดแหละ
โหนี่ แล้วในห้องนี้มันห้องเครื่องด้วยนะ ห้องมีอุปกรณ์
ครับห้องเราอุปกรณ์อะไรนี่เห็นไหมที่ลายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยลา
โอ้ความชื้น
ขึ้น ที่เป็นด่างๆเงี้ย
โอเค
นั่นแหละนี่ดูดิ
แล้วตอนนี้พี่ทำไงอ่ะ พี่ไป
ก็ทำกินเงี้ยทุกวันอ่ะใส่น้ำทิ้ง
ไปไปเปิดทิ้งเหรอ
เททิ้งเขาแล้วก็มาใหม่
เหรอแล้วเราเอามากินได้ไหมเนี่ย
เอาลองไหมล่ะ สะอาดบริสุทธิ์เลยนะ
<laughs> สะสะอาดบริสุทธิ์เลยเหรอ
ครับ
มันกลั่นมาจากความชื้นเลยเนี่ย
ใช่
อ่ะ โอเคเดี๋ยว
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวผมลองไปปรึกษาทางตึกดูเนาะ
ครับ
ทำไงได้บ้างที่มัน นี่พี่ต้องทิ้งทุกวันเลยเนี่ย
ครับ ทิ้งทุกทุกวันทุกครั้งที่มันเต็ม
เออ โอเค
ครับ
เดี๋ยวไปผมไปดูตอนพี่เปิดน้ำเลยดีกว่าไป
เออแล้วก็เททิ้งเนี่ยแหละก็ธรรมดานี่แหละเสร็จแล้วไปใส่ไอ้ไฟนั่นก็ดับ
อันนี้คือไม่ใช่พี่ออกแบบเองนะมันมากับเครื่องเลยใช่ป่ะก๊อกเนี่ย
อ๋อไม่ไม่มากับเพื่อนใช่ครับของของ
โหเอาเรื่องนะทิ้งทุกวันเนี่ย
ที่มีอยู่แล้ว
ทิ้งเผลอๆทิ้งทุกชั่วโมงเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
สองสามชั่วโมงทิ้งที มันมันทำงานโอ้โห
ก็ วันหกเจ็ดชั่วโมงเลยดิ
อืมโหน้ำสะอาดนะน่ากิน
น้ำใสน้ำใสน้ำใส
ชงมันตินได้เลยเนี่ย
เออ